ครับปิดจ็อบแล้วนะครับ ปีหกสี่เกี่ยวข้าวโพดกัน แปลงนี้ร้อยกว่าร้อยกว่าวันครับร้อยสิบสามวันสามสิบ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับความชื้น คงจะได้ปิดจ็อบวันนี้ละ ครับอยู่กับหนุ่มภูทรนะครับไผ่ผึ่งตะวัน วันนี้ เกี่ยว เสร็จวันนี้แล้วครับ ปิดจ็อบสักที นะครับไม่รู้ว่าผลเป็นยังไงนะครับ ความชื้นต้อง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับก็คงจะเป็นเจอกันอีกทีปีหกห้านะครับสำหรับข้าวโพด ปีนี้แล้งบ้างนอนบ้างนะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวกันหนุ่มภูทรนะครับสวัสดีครับ